ตอนนี้ได้มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งหนึ่ง ของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี อย่างเป็นทางการแล้ว หน้าตาของรัฐมนตรี ที่ออกมาก็ไม่แตกต่างอะไรกับโผ ไม่พลิกโผเลย แล้วก็มีการ แต่งตั้งรัฐมนตรี ที่มาจากตัวแทนของกลุ่มของกวนทางการเมือง เป็นการสืบทอด ตำแหน่ง อย่างเห็นได้ชัด จากพ่อสู่ลูก จากลูกไปสู่พ่อ จากพี่ไปสู่น้อง และก็จากเพื่อนไปสู่เพื่อน หน้าตาของรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีชุดอุ๊งอิ๊งหนึ่ง ก็เป็นคนชุดเดิม เป็นรัฐมนตรีหน้าเดิมเมื่อเทียบกับ รัฐมนตรีในระบอบทักษิณ กับระบอบคสช.ซึ่งทั้งสองระบอบนี้ รัฐมนตรีก็มาอยู่ใน ชุดอุ๊งอิ๊งหนึ่ง เกือบทั้งหมด จะเปลี่ยนแปลงก็เฉพาะตัวแทนที่เป็น DNA หรือเป็นทายาทเท่านั้น แต่ว่าส่วนใหญ่ทั้งหมดก็คือคนชุดเดียวกันมาจาก ฐานบุคคล กลุ่มเดียวกัน เพราะเทียบเคียงได้เลยว่ารัฐบาล อุ๊งอิ๊ง จะบอกว่าเป็นส่วนผสมของ ระบอบทักษิณกับระบอบคสช.ก็ว่าได้ หรือจะเทียบว่า รัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งคือรัฐบาลทักษิณ3ก็เป็นไปได้ หรือจะบอกว่าอุ๊งอิ๊งหนึ่งนี้ คือรัฐบาลประยุทธ์3ก็ไม่ผิดไปมากนัก เพราะรัฐมนตรีใน รัฐบาลทักษิณ1ทักษิณ2ส่วนใหญ่ก็มาอยู่ในอุ๊งอิ๊งหนึ่ง รัฐมนตรีใน รัฐบาล ประยุทธ์1ประยุทธ์2ก็มาอยู่ใน คณะรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งหนึ่ง เพราะสามารถเรียกได้เลยว่ารัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งหนึ่งคือรัฐบาล ทักษิณ3หรือรัฐบาลประยุทธ์3ก็ว่าได้ วันนี้ การจัดตั้งรัฐบาลก็ถือว่าประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีส่วนผสมหรือว่า กลุ่มที่มีความขัดแย้งทางการเมืองในอดีตได้เข้ามาอยู่ในคณะรัฐมนตรีชุดนี้ อย่างพร้อมเพรียง โดยเหตุผลก็คือว่า ประเทศชาติต้องมาก่อน ก้าวข้ามความขัดแย้งเพื่อความปลองดองของชาติ ซึ่งแกนนำของฝ่ายการเมือง ก็สามารถทำใจได้ แล้วก็จับมือการร่วมรัฐบาลได้ปลองดองกันได้ ไม่ว่าแกนนำ ของระบอบทักษิณนปช.คนเสื้อแดง หรือแกนนำของขั้วที่ต่อต้านระบอบทักษิณ ทั้งพรรคประชาธิปัตย์กปปส.พันธมิตร คนเสื้อเหลือง นกหวีด ก็ล้วนแล้วแต่มาอยู่ในครม.อุ๊งอิ๊งหนึ่ง แกนนำ สมานฉันท์ได้สามัคคีกันได้ แต่ว่ามวลชนระดับล่างทั้งสองฝ่าย ผมก็เชื่อว่ายัง มีอะไรอยู่ในใจมีอะไรอยู่คาใจอยู่มาก หวังจะให้ปลองดองก็เป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเห็นว่าเมื่อระดับบน ระดับนำ ปลองดองกันได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องออกพรบนิรโทษกรรมเพื่อความปลองดองเพื่อความสมานฉันท์เลย จับมือกันไป แก้ปัญหาประเทศชาติไปก้าวข้ามความขัดแย้งกันไปตามคาถาที่แกนนำท่องเอาไว้ ส่วนประชาชนคนรากหญ้ามวลชนทั้งสองฝ่าย จะคาใจอย่างไรจะขัดแย้งอย่างไรก็ ช่างหัวมัน อย่าไปสนใจ ขอให้ ระดับบนเขา ปลองดองหัวประโยชน์ จัดสรรประโยชน์กันลงตัวเพื่อประโยชน์ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประชาชน จะเป็นอย่างไรก็ไม่ต้องสนใจช่างหัวมัน